EP 496 เปิดโลกใหม่มิติ 5 ผ่านฝันด้วยช้อนส้อมมหัศจรรย์ รับเช้าวันใหม่ 15 ธันวาคม 2024 จากตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม ถึง 14 ธันวาคม หลายคนโดนกระหน่ำ ทั้งสุขภาพกาย ใจ จิต ทั้งเรื่องเก่าที่ตกค้าง ในเรื่องที่เรายังก้าวไม่พ้น ก็จะหวนกลับมาให้เราตีรวน และได้คลายปลดปล่อยออกไป ตั้งแต่เดือนธันวาคมมา ไม่มีบทความไหนลงมาให้ผมเขียนเลย ผมกลับสู่จิตภายใน วาดรูป วาดรูป และวาดรูป พร้อมกับทบทวนเรื่องราว และขอบคุณพี่สาวผมที่ได้เตือนสะกิด มันเป็นเรื่องของบทละคร 3D ก้าวข้ามได้ก็จบ ปล่อยให้กฎแห่งกรรมเขาทำไป ไม่ต้องไปแย่งหน้าที่เขาทำ มันก็แปลก แค่ดาวพุธเดินหน้า ในเช้าของวันที่ 15 ธันวาคม ทุกสิ่งที่หนักๆก็วางว่าง ปล่อยไปได้เองแบบไม่ต้องพยายามใดๆเลย นี่สินะที่เขาเรียกว่า แต่ละคนมีฤกษ์ยาม เวลาแห่งการตื่นรู้ ตื่นในตื่นของแต่ละคนได้เองจริงๆ และฝันก็มาบอกเล่าเรื่องราว อย่างน่าอัศจรรย์ว่า สังคมโลกจะเปลี่ยนเป็น 5D อย่างไร ทั้งกระแสสื่อในทีวีก็ว่า ปี 2025 คำทำนายที่ว่า มนุษย์ต่างดาวจะมาเยือนโลก และจะเผยตัวออกมาอย่างชัดเจน และสิ่งนี้ก็เข้าไปในฝันผมซะนี่ ผมขอหลับตาและนึกย้อน ในฝันจะโจนทะยานกว่าที่เล่ามาก ขออภัยที่ถ่ายทอดออกมาได้1 ใน 10 ส่วนเท่านั้น ใช่ผมฝันในฝัน และตื่นมาในฝันมาบอกเรื่อง มิติ 5D นี้ให้กับคุณแม่และพี่สาวของผม ผมเล่าเป็นตุเป็นตาว่า โลกอนาคตอันใกล้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในฝันผมอยู่ในตึก 5 ชั้น บ้านของคุณย่าใหญ่ ที่ผมเคยอาศัยตั้งแต่ตอนยังเล็กๆ พี่สาวกำลังทำพิซซ่า2ถาดใหญ่ หน้ารสส้ม กับหน้าสตรอเบอรี่แผ่นบาง แต่ขอบชีสสีสันชุ่มฉ่ำน่าทานมาก มาวางไว้ที่โต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กอยู่กลางห้อง คุณแม่ผมในฝัน ท่านดูสาวและอ่อนเยาว์ เหมือนตอนที่ผมยังเด็กๆ คุณแม่ผมรีบคว้าพิซซ่าหน้าสตรอเบอรี่ไปถาดหนึ่ง ใช่ใช่ รสชาตินี้ล่ะที่แม่ชอบ ว่าแล้วคุณแม่ผมก็กัดพิซซ่าเข้าไปคำโต และยกไปกินที่โซฟาข้างๆคนเดียว อ่ะ ไหนลองเล่าโลกใหม่ในฝันให้ฟังสิ คุณแม่ถามผมไป ปากก็กินพิซซ่าไป ผมก็เริ่มโม้ให้คุณแม่และพี่สาวฟัง โลกมิติ5นะ เขาจะค่อยๆเปลี่ยน แบบที่เราไม่รู้สึกตัวเลยนะครับแม่ เหมือนตอนที่เรามี ATM ใหม่ๆ ใครใช้เป็นก็จะสะดวก ใครไม่กล้าใช้ ก็จะตกยุคและทำอะไรก็จะติดขัด ผมนึกถึงคุณป้าผมขึ้นมาทันที ท่านไม่กล้าใช้ ATM อายุ 87 มั้ง ทุกเดือนท่านต้องค่อยๆเดินกระเพก ขึ้นรถเมล์ไปเบิกถอนเงินบำนาญที่แบงก์ทุกเดือน หรือมือถือแบบกด เปลี่ยนยุคมาเป็นสมาร์ทโฟน เป็นคอมพิวเตอร์ หรือช่วงนี้ก็เป็นระบบ AI มีชื่อใหม่ๆทางเทคโนโลยีเข้ามามากมาย ทั้งควอนตัม หรือเรื่องราวจิตต่างดาวเข้ามา ถ้าผู้คนของสังคมเขาไม่เรียนรู้ หรือศึกษาประดับเอาไว้บ้าง เขาก็จะตกยุค เพราะทุกมิติเขาอยู่ร่วมกัน ในโลกใบเดียวกัน อย่างคน 3D แม้โลก 5D จะมาอยู่ตรงหน้า เขาก็จะมองไม่เห็น เพราะเขาไม่ได้สนใจ เหมือนคนที่ไม่ได้สนใจที่จะใช้ ATM มือถือนั่นเอง คือเขาจะไม่ได้รับรู้ถึงความสะดวก แบบระดับทะลุจิตวิญญาณ ไม่เข้าใจไม่เข้าถึง และจะค่อยๆตายจากโลกนี้ไป ไปเกิดกายสู่โลกเก่าจริงๆ 3D ผู้คนที่เน้นแต่กายตัวเอง จนไม่สนใจว่าจะเบียดเบียนทำร้ายใครก็ไม่สนใจ ไร้จิตสำนึกแห่งการแยกแยะผิดถูก คือทำบาปชินชา จนไม่รู้สึกผิดนั่นเอง 4D ผู้ที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณและต่างดาว เขาจะแยกแยะถูกผิด และไม่สามารถทำเรื่องผิดได้อย่างไม่ฝืน ไม่สามารถทำร้าย เบียดเบียนคนอื่นได้จริงๆ คือเป็นคนดีคนบุญนั่นล่ะ 5D ผู้คนที่แจ้งจิตหนึ่ง ก้าวข้ามถูกผิด คือทำในสิ่งที่มีคุณธรรมถูกต้อง จนเป็นคนศีลปกติ ปฏิบัติจนไม่รู้สึกปฏิบัติ ไม่ยึดว่าเป็นคนดีคนบุญ คือเป็นคนธรรมดาที่แจ้งในธรรมดาดังน้ำเปล่านั่นเอง 6D จิตโพธิสัตว์ รักตนเองจนล้น พอเพียงเพียงพอ จนเป็นจิตอาสา ช่วยผู้อื่นพอแจ้งจิตชัดแล้วว่า คนอื่นก็คือตัวฉันเอง โอ้ย พี่สาวผมดักคอขึ้นมา เล่นเอาแบบเนื้อๆได้ไหม เรื่อง 3D 5D เธอพูดจนฉันฟังจนเบื่อแล้ว อะในฝันเขาบอกว่า ก่อนจะเปลี่ยนรูปแบบ 5D อย่างเต็มตัว เขาจะค่อยๆเปลี่ยน จนเรารู้สึกเป็นเรื่องปกติ เหมือนตอนเปลี่ยนมือถือกดปุ่ม เป็นใช้นิ้วเลื่อนๆนี่ล่ะ คือจะมีหน่วยงานของจิตต่างดาว เข้าไปเชื่อมจิตดลใจผู้นำ เอ๊ะ เชื่อมจิตเหรอ ฟังดูเหมือนเข้าไปสิงเลย คือเอาเป็นว่าผู้นำคนนั้นเข้าเป็นจิตต่างดาวที่ขันอาสา ขอมาเป็นผู้นำในแต่ละประเทศ และมาทำเรื่องราวนี้ซะมากกว่านะ ผู้นำหน่วยงานภาครัฐ ร่วมกับจิตต่างดาว จะออกอุปกรณ์สมาร์ทช้อนส้อม ช้อนส้อมนี้มีสายห้อยคอ พกพาไปได้ มีรูปแบบทันสมัย เป็นเครื่องประดับซะมากกว่าที่จะดูเป็นช้อนนะ ไอ้ช้อนส้อมที่ว่านี้จะแจกฟรีเฉพาะคนที่อยากได้จริงๆ และผลประโยชน์เพียบ เล่าเป็นข้อๆเลยนะ 1. เจ้าช้อนนี้มีเงินเดือนให้ด้วย เดือนละ 15,000 จูงใจยั่วใจให้ใช้แบบสุดๆ 2. ช้อนนี้สามารถทานข้าวฟรี เฉพาะร้านเจมังสวิรัติวีแกนนะ และทุกจานที่กินจะมีแต้มเงินสดให้เพิ่มจานละ 50 บาท ใครกินมากคือยิ่งรวยเลย 5. คืออวยให้คนมาละเนื้อสัตว์ เพื่อจะเร่งการเข้าสู่โลกใหม่ให้เร็วขึ้น เพราะจิตต่างดาวที่บรรลุมิติ 5 เขาไม่กินเนื้อสัตว์กัน ดังนั้นเขาจึงช่วยดันโปรเจกต์นี้อย่างเต็มกำลังเลย ส่วนใครอยากทานปกติ ก็ซื้อกินตามร้านปกติทั่วไปได้เหมือนเดิม หรือใครจะหัวหมอ เอาเงินเดือน 15,000 นี้ ไปซื้ออาหารที่อื่นก็ไม่ว่า ไม่มีการบังคับให้ท่านทานเจมังนะ แต่นี่เป็นข้อเสนอแบบยั่วใจ ให้แต่ละคนมีทางเลือกที่อยากสมัครใจ เมื่อกินมังเจจนชิน เขาจะคลายการติดรสเนื้อสัตว์เพื่อเปลี่ยนกายแสงที่จะเลือกสู่โลกยุคใหม่ได้เอง 3. ลืมบอกไป ช้อนส้อมนี้เขาสารพัดประโยชน์ที่สามารถช่วยชีวิตในช่วงคับขัน หากเกิดภัยพิบัติ หรือท่องเที่ยวเดินป่าเขา แอบมีไขควงมีดพก อุปกรณ์ช่วยชีวิต เครื่องทำน้ำสะอาดตัวจิ๋ว ประสิทธิภาพสูงมาก ยารักษาฉุกเฉิน Wi-Fi จากดาวเทียมฟรี คือเป็นแบบมือถือแบบไม่ต้องถือ เรียกว่าช้อนโฟนละกัน สารพัดประโยชน์ แถมแบตเตอรี่ไม่มีวันหมด เพราะเป็นนาโนนิวเคลียร์ มี GPS ติดตามตัวหากหลงป่า และไม่ต้องห่วง เขามีระบบปิดเปิดได้นะ หากต้องการความเป็นส่วนตัว และในช้อนโฟนนี้จะกระจายไปสู่คนทั่วโลก จะสามารถเชื่อมจิตกับผู้ใช้ ไม่ใช่ฝังชิป AI นะ เราสามารถมองในจอนี้ได้เลยว่า คนทั้งโลก ใครมีแสงจักราเป็นสีอะไร จิตมวลรวมของโลก ใกล้ถึง 5D แล้วหรือยัง แสงเราอยู่ในคลื่นระดับสีอะไร ผมยื่นช้อนโฟนให้พี่สาวดู เห็นแสงสีเขียวกับสีฟ้านี่ไหม สีเขียวของคนบุญกำลังกระจายแทรกสู่ผู้คนในสังคม และแสงสีเขียวนี้จะยกจิตมวลรวม เปลี่ยนจิตคนในสังคม 1 คนต่อหมื่นคนเลยนะ สีฟ้า 1 คนต่อแสนคน สีน้ำเงิน 1 คน ยกจิตได้ล้านคน ยกจิตคนเดียว ช่วยจิตมวลรวมสู่โลกใหม่ ยุคทองแห่งพระศรีอานได้ง่ายๆ เริ่มที่ตัวเราได้เลย เหมือนแสงไม้ขีดไฟที่จุดขึ้นในห้องมืด ห้องยิ่งมืดแสงยิ่งสว่าง และเหล่าผู้นำแห่งแสง Light Worker จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม คือจุดญาณตาทวารที่3 เป็นจิตโพธิสัตว์ ปัญญาเมตตากล้าหาญที่กำลังช่วยบอกข่าวดี เรื่องโลกใหม่ให้ทุกคนได้รู้ข่าวดีเช่นนี้อยู่นี่เอง อากาศดีลมหนาวมาเยือน ก็ตื่นสายกับฝันดีๆนี่แหละครับ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 15 ธันวาคม 2024 ขอบพระคุณพี่น้อง ครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ